ตามประวัติยังไม่เคยทำงานมาก่อน เรียนไปด้วย ไหวแน่นะน้อง เท่าแก่เจ้าของร้าน เอ่ยปากถามป๊อป ที่กำลังสัมภาษณ์เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ไหวครับพี่ ผมช่วยแม่ขายของมาตั้งแต่เด็ก
ป๊อปตอบ อ้าว แล้วทำไมไม่ทำต่อล่ะ
บังเอิญว่า มีญาติที่เขาปล่อยเช่านะครับ เห็นว่าแม่ขายดี เขาเลยไม่ให้เช่าต่อ แล้วเซ้งไปขายเองครับ ตอนนี้ เลยต้องหาเงินช่วยแม่อีกทาง
เด็กดีนะเนี่ย โอเค งั้นน้องเริ่มงานวันนี้ได้เลยใช่ไหม
โอ้ ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ป๊อปตอบรับอย่างดีใจ ในที่สุด เขาก็จะได้มีรายได้ ไปแบ่งเบาภาระของทางบ้านได้บ้าง เขารีบยกมือไหว้เท่าแก่ ก่อนจะลุกเดินออกจากห้องไป เดี๋ยวก่อนหนุ่ม แม่ ใจร้อนจริงๆเหลืออีกคำถามหนึ่ง เท่าแก่ เรียกป๊อป ที่กำลังจะออกจากห้อง กระแอมเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มจางๆแล้วถามต่อว่า เธอกลัวผีไหม ป๊อปตกใจกับคำถามเล็กน้อย ก่อนที่จะนึกถึงตัวเองว่าที่ผ่านมา เขาก็เป็นคนที่กลัวผีอยู่บ้าง โดยเฉพาะตอนที่ดูหนังผี แต่ตามปกติ ก็ไม่เคยเจอกับตัว แต่ถ้าเขาขืนตอบไปตรงๆว่ากลัว เขาคงอดได้งานนี้แน่นอน
ยังไม่เคยเจอนะครับ แต่น่าจะไม่กลัวครับ
วันนี้ สักช่วงทุ่มหนึ่ง ก็ลองไปก่อนเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะ นัดแนะงานกับพี่เขาก่อน ป๊อป พยักหน้ารับ ก่อนจะไหว้ลาเท่าแก่ แล้วออกจากออฟฟิศไป ป๊อปเดินเข้ามาที่ร้านสะดวกซื้ออย่างประหม่า พนักงานหันหน้ามาต้อนรับเขาอย่างใจดี สวัสดีครับเชิญครับ โก้ พนักงานหนุ่มท่าทางใจดี กล่าวต้อนรับลูกค้า ในขณะที่กำลังคิดเงินลูกค้าอีกราย
สวัสดีครับพี่ ผมมาทำงานใหม่ครับ
ป๊อบกล่าวทักทาย โก้ยิ้มและพยักหน้าเบาๆ ประมาณว่าให้เขารอก่อน แล้วค่อยคุยกัน ก่อนจะก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป เมื่อลูกค้าโล่งแล้ว โก้ เดินมาหาป๊อปเพื่อทักทาย และแนะนำงานอยู่สักพัก งานส่วนใหญ่เป็นงานหน้าเคาน์เตอร์ การจัดสินค้าลงชั้น ดูข้อมูลในป้ายราคา และงานทำความสะอาด ที่ต้องสลับกันทำในพนักงานทุกๆคน ป๊อปเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีกับงานที่สอน และเข้ากันได้กับพี่ในที่ทำงานอย่างรวดเร็ว จนกระทั่ง เมื่อเข้าสู่ช่วง4 ทุ่ม โก้ ได้ยื่นสมุดโน้ตมาให้ป๊อปเล่มหนึ่ง แล้วบอกว่า ป๊อป ทำงานที่เนี่ยแปลกหน่อยนะ โดยเฉพาะหลังเที่ยงคืน เดี๋ยวป๊อปเอาสมุดนี่ไปอ่าน มันเป็นข้อควรปฏิบัติ เวลาจะเจออะไรแปลกๆระหว่างทำงาน อ่านให้จบนะ
ได้ครับพี่ เดี๋ยวว่างๆผมอ่านครับ
ไม่ได้ป๊อป อ่านเลย และต้องจำให้ขึ้นใจก่อนเที่ยงคืนด้วย อย่างน้อยๆ อ่านแค่3หน้าสุดท้ายก็ได้
ป๊อปพยักหน้ารับอย่างเสียมิได้ ก่อนจะเปิดสมุดเล่มนั้นดูคร่าวๆมันถูกเขียนด้วยลายมือของคนหลายๆคน คล้ายๆกับการเขียนไดอารี่ เกี่ยวกับการเจอเรื่องราวแปลกๆในระหว่างการทำงาน พอพลิกไปพลิกมา ป๊อปก็สะดุดตาอยู่ที่ช่วงสุดท้ายของเล่ม ซึ่งเป็นช่วงที่โก้ บังคับให้อ่านพอดี ถึงพนักงานร้านเซเก้น สาขาบ้านพลไผ่ทุกท่าน หน้านี้ มีไว้สำหรับการเขียนกฎ ในการปฏิบัติตัว เมื่อเจอกับเหตุการณ์ประหลาดในระหว่างทำงาน ใครที่เจอกับเรื่องที่ควรจะเตือนให้เพื่อนร่วมงานได้รู้ ต้องเขียนบันทึกไว้ ห้ามเขียนเล่น เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคน กฎต่อไปนี้ สรุปจากเหตุการณ์ทั้งหมด ขอให้ทุกคนจงอ่าน และทำตามอย่างเคร่งครัด กฎข้อที่ 1 ทุกๆวัน หลังจากเที่ยงคืนเป็นต้นไป ทางร้าน มักจะมีลูกค้าแปลกๆเข้ามาภายในร้านเสมอ เราเรียกลูกค้ากลุ่มนี้ว่า คุณวังเวง กรุณาอย่าแสดงท่าทีรังเกียจ หรือหวาดระแวงใดๆ แม้ว่าเขา จะดูแปลกจากการแต่งกาย ท่าเดิน หรือพูดอะไรแปลกๆออกมาก็ตาม กฎข้อที่ 2 แต่ละคืนมักจะได้พบกับคุณวังเวงโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 1-2 ท่านต่อคืน หากเจอมากกว่านั้นจนผิดสังเกต ให้วิ่งไปดูที่ห้องเก็บของด้านหลัง และดูให้ดีว่า แผ่นยันสามสิงห์ยังแปะอยู่ที่เดิมหรือไม่ หากไม่ คืนนั้น อนุญาตให้กดล็อกประตู แล้วปิดร้านกลับบ้านได้เลย แต่ต้องกลับมาตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้งในช่วงเช้า กฎข้อที่ 3 ด้านหน้าของประตู จะมีสุนัขขาประจำตัวสีดำ ขาเป๋ คอยเฝ้าร้านให้ประจำ มันชื่อเจ้าขาว ไม่ต้องงง มันตัวสีดำนั่นแหละ แต่เวลาที่มีคุณวังเวง เดินเข้ามาภายในร้าน เจ้าขาวมันจะหองด้วยเสียง เขา ซึ่งนั่นคือสัญญาณให้คุณเตรียมพร้อมในการทำตัวให้ปกติที่สุด กฎข้อที่ 4 คุณวังเวงบางท่าน มีสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษเมื่อพบเจอ เท่าที่บันทึกไว้ ณ ขณะนี้มีดังต่อไปนี้ 4.1 ช่วงเวลาประมาณ 1:30 น.คุณอาจจะพบกับคุณวังเวงที่ใส่เสื้อหนังสีดำ คล้ายกับนักขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มาเดินวนโวยวาย ตามหาใครบางคน ให้บอกเขาไปว่า นิดได้ลาออกไปนานแล้ว เขาอาจจะหงุดหงิดอยู่สักพัก แต่สุดท้ายเขาจะจากไป แต่ถ้าเขาถามต่อไปว่า นิดหายไปไหน ให้บอกเขาไปว่า เธอน่าจะไปทำงานอยู่แถวแถวค่ายมวย ลองไปตามหาดู แล้วเขาก็จะจากไปคำเตือน ห้ามต่อว่าเรื่องที่เขาเสียงดังโวยวายเป็นอันขาด ล่าสุดเคยมีน้องพนักงานไปห้ามเขาเรื่องเสียงดังในร้าน เพราะเข้าใจผิดว่าเป็นลูกค้าปกติ สุดท้ายโดนคุณวังเวงคนนี้ตามไปกระซิบข้างหูถึงห้องนอนว่า กูเสียงดังเหรอ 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 ซ้ำๆทั้งคืน จนสุดท้ายต้องลาออกไป 4.2 หากเจอลุงคนหนึ่ง ในชุดเสื้อเชิ้ตยับยับ เดินเซ เอียงคอเข้ามาภายในร้าน คล้ายคนเมา ให้เชิญลุงคนนั้นออกไปนั่งรอนอกร้านก่อน แล้วหยิบเบียร์มา1 ขวด เปิดให้เรียบร้อย แล้ววางไว้ให้แก จากนั้นหยิบธูปในเก๊ะ จุดปักไว้ที่ต้นไม้หน้าร้านอีก1 ดอก ลุงแกค่อนข้างว่าง่าย แต่อย่าไปคุยกับแกเยอะ เพราะแกชอบชวนไปอยู่ด้วย หมายเหตุ ลุงแกเดินเอียงคอ ไม่ได้เป็นเพราะแกเป็นนักเลงที่ไหนมาก่อน แต่ลุงแกคอหักตอนโดนรถชนที่หน้าร้านเมื่อนานมาแล้วปล2เบิกค่าเบียร์ได้ที่เถ้าแก่ 4.3 หากคุณพบคุณวังเวง เป็นเด็กหญิง สวมชุดมหาวิทยาลัย เดินร้องไห้ไปมาในร้าน พยายามจะขอความช่วยเหลือจากคุณ ให้ช่วยพาเธอกลับไปที่หอ ให้ปฏิเสธเธอไว้ก่อน ไม่ว่าเธอจะหน้าตาน่ารัก หรือตรงสเปคคุณมากแค่ไหนก็ตาม เคยมีลูกค้าภายในร้าน อาสาไปส่งเธออยู่หนหนึ่ง ซึ่งเช้าวันต่อมา เราได้ข่าวว่า เขาไปนอนสลบอยู่ที่ศาลเพียงตา แถวแถวทางโค้งก่อนเข้ามหาวิทยาลัย กฎข้อที่ 5 ช่วงเวลาใกล้สว่าง ประมาณ 1:30 จะมีคนยายคนหนึ่ง สวมชุดผ้าถุง เดินเข้ามาภายในร้าน เธออาจจะเดินช้า แล้วสั่นหัวแปลกๆสักหน่อย ไม่ต้องตกใจ เธอไม่ใช่ผี เธอแค่มาเพื่อซื้อน้ำขวดเล็กๆสำหรับใส่บาตรทุกเช้า แต่อย่างไรก็ตาม เด็กที่เดินเกาะชายผ้าถุงของแกเข้ามาในร้านนั้น ไม่ใช่คน แต่เป็นวิญญาณของหลานของแก ที่โดนไฟคลอกเสียชีวิตบนที่ของร้านนี้ ก่อนที่จะเปิดเป็นร้านสะดวกซื้อ คุณสามารถร่วมทำบุญให้กับเด็กคนนี้ได้ โดยการฝากของใส่บาตรไปกับคุณยาย กฎข้อที่ 6 เสาที่อยู่ด้านหน้าของตู้แช่น้ำ บางคืนมันอาจจะส่งกลิ่นหอมจางๆ คล้ายกับดอกมะลิ พร้อมกับมีคราบน้ำมันจางๆไหลออกมา ระหว่างนี้ ใครที่ไปหยิบของที่ตู้แช่น้ำ ก็มักจะพบกับเงาดำๆบางอย่าง ที่อยู่ตรงช่องด้านหลังชั้นวาง กำลังยื่นขวดน้ำบางอย่างมาให้ สิ่งที่คุณควรทำมีดังนี้ 6.1 ถ้าตอนนั้นยังไม่มีลูกค้าให้หยิบผ้าเจ็ดสีในตู้ใต้เคาน์เตอร์ มาผูกที่เสาต้นนั้นไว้ เรื่องที่ลูกค้าเจอบางอย่างที่ข้างหลังชั้นวางนั้นจะไม่เกิดขึ้น 6.2 ถ้าลูกค้าดันไปเจอบางอย่าง หลังตู้น้ำ ยื่นขวดมาให้ แปลว่าคุณป้องกันได้ไม่ทันเวลา
ให้รีบเข้าไปหาลูกค้าคนนั้น แล้วรีบพาออกมาให้ห่างจากตู้น้ำนั้นให้เร็วที่สุด และก่อนที่จะให้ลูกค้าคนนั้นออกจากร้าน อย่าลืมถามเขาว่า เงาดำนั้น ยื่นขวดน้ำอะไรให้กับเขา แล้วเช้าวันต่อมา ให้หยิบขวดน้ำยี่ห้อนั้นไปใส่บาตรพร้อมกับกล่าวอุทิศส่วนกุศลให้กับครอบครัววโยกุล ปลอ มีประวัติว่าเสาต้นนี้ไปถอนออกมาจากบ้าน ของคนที่ถูกฆ่ายกครัว แล้วชาวบ้านช่วยกันเอาศพไปฝังไว้ที่สวนมะลิหลังบ้าน กฎข้อที่ 7 บางคืน จะมีคุณวังเวง เดินเข้ามาดูทีวีเฉยๆ อย่าไปรบกวนเขา คราวก่อน พนักงานของเราเคยไปห้าม แล้วโดนตามกลับมาดูทีวีที่ห้อง เพราะว่าทีวีเปิดเองทั้งคืน กฎข้อที่ 8 ไม่ว่าจะเจออะไรเพิ่มเติม ให้เขียนบันทึกไว้ในสมุดเล่มนี้ด้วย แล้วอย่าลืมคัดลอกลงสมุดของตัวเองไว้อีกชุดหนึ่ง ป๊อปอ่านจบแล้ว ก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบ ตอนนี้ เขากำลังอยู่ในห้องเก็บของข้างหลังร้านพอดี เขามองขึ้นไปบนกำแพง ก่อนที่จะเห็นแผ่นยันสีแดงขนาดใหญ่ แปะอยู่ที่กำแพงอย่างมั่นคง เขาคิดในใจเล่นๆว่า ถ้าเขาแอบไปดึงผ้ายันแผ่นนี้ออก แปลว่าเขาสามารถกลับบ้านได้เลยใช่ไหม หลังจากที่เขาคิดพิเรนในใจเสร็จ เขาก็เดินออกไปทำงานตามปกติ ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว บรรยากาศในร้านเริ่มวังเวง ตามแบบที่ร้านสะดวกซื้อย่านชานเมืองควรจะเป็น ผู้คนรอบๆร้าน ก็ไม่มีใครเดินผ่าน ป๊อบ ถามโก้อีกครั้งว่า
พี่โก้ กฎเนี้ย ของจริงไม่อำใช่ไหมพี่
จริงสิ แต่ป๊อบไม่ต้องกลัวนะส่วนใหญ่แกมาดี
เฮ้ยพี่นี่รับน้องปะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวรู้เลยป๊อปถ้าโชคดีนะเจอแน่ สวัสดีครับเชิญครับชายใส่เสื้อหนังสีดำกล้ามโต เดินเข้ามาภายในร้าน เสียงรองเท้าหนังของเขา กระทบกับพื้นตามจังหวะก้าวเดินอย่างน่าเกรงขาม
นิดลาออกไปแล้วครับ
ป๊อป รีบพูดกับชายคนนั้นทันที ชายคนนั้นยืนนิ่ง ค่อยๆหันหน้ามาทางเขา แล้วพูดว่า เหรอครับ แล้วน้องบอกพี่ทำไมอ่ะ
ชายคนนั้นตอบกลับมา พี่โก้ไหว้ขอโทษลูกค้าว่าน้องเข้าใจผิด ก่อนจะย่อตัวลงไปนั่งยองๆขำกลิ้งอยู่ที่ใต้เคาน์เตอร์ พี่โก้ ตลกมากไหมเนี่ยแกล้งน้องเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้แกล้ง กดแต่ของจริงแต่พี่คนนี้ไม่ใช่
<laughs> ป๊อป ทั้งเขินทั้งขำกับความเปิ่นของตัวเอง พยายามกั้นหัวเราะแล้วทำงานต่อไป เสียงจากเจ้าขาว สุนัขตัวสีดำหน้าร้าน หอนอย่างน่าขนลุก โก รีบเดินมาอย่างหลังเคาน์เตอร์ ก่อนจะเอามือสะกิดที่หลังป๊อบเบาๆเป็นในว่า รอบนี้ของจริง
สวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับเชิญครับ ทั้งสองคนกล่าวต้อนรับลูกค้า ก่อนที่ร่างหญิงสาวคนหนึ่ง จะเดินเข้ามาในร้านช้าๆ ไฟในร้านเริ่มกระพริบเบาๆเธอเคลื่อนตัวไปยังหน้าทีวี ที่กำลังฉายโฆษณา ของสินค้าและโปรโมชั่นของร้าน พี่โก้ แล้วเราต้องทำอะไรไหมพี่ ป๊อปถามเบาๆ ก่อนที่โก้จะหันหน้ามากระซิบช้าๆก่อนที่โก้ จะหันหน้ามากระซิบกับเขาเบาๆว่า เดี๋ยวก็ไป หลังจากนั้นไม่นาน ไฟในร้าน เริ่มกลับมาสว่างอีกครั้งตามปกติ พร้อมกับหญิงสาวคนนั้น ที่ตอนนี้ หายไปจากหน้าทีวีแล้ว ป๊อป เริ่มคลายความกังวลเล็กน้อย เหตุการณ์เมื่อสักครู่ แม้จะดูน่ากลัว แต่ก็ไม่ได้ทำอันตรายอะไรกับเขา เขาจึงเริ่มกลับไปทำงานนับสต็อกของที่ชั้นวางต่อ เวลาผ่านไปจนถึงตี 3ตอนนี้ เหตุการณ์ทุกอย่างปกติ โก้ หลังจากที่นับสต็อกของเสร็จแล้ว ก็หันมาบอกกับป๊อปว่า จะขอตัวไปเข้าห้องน้ำสักครู่ เสียงของเจ้าขาว ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เหมือนจะหอนนานกว่าเดิม ป๊อปขนลุกทั้งตัวเพราะคราวนี้ ไม่มีพี่โก้อยู่ด้วย ยิ่งทำให้ความน่ากลัว เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ไม่นานหลังจากนั้น ปรากฏร่างชายคนหนึ่ง เดินเป๋ไปมา คล้ายกับคนเมา กำลังเดินเข้ามาในร้าน
เอ๊ะ รีกลมหนึ่ง
ลุงคนนั้นกล่าว ป๊อบ มองเขาเล็กน้อย สังเกตเห็นว่า ดูเหมือนคนเมาทั่วไปมากๆมากกว่าจะดูเป็นคนวังเวง อย่างที่เขียนไว้ในกฎ แต่ก็ต้องทำตามกฎ เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน เดี๋ยวพี่ไปรอรับข้างนอกนะครับ ผมจะเอาไปให้ ป๊อบตอบ
ทำไม มึงทำแบบนี้กับลูกค้าเหรอ มึงไล่กูออกจากร้านใช่ไหม
ลุงขี้เมาตะคอก พร้อมกับยื่นมือมาคว้าคอเสื้อของเขาไว้ กลิ่นเหล้าเข้มข้น โชยออกมาจากตัวของชายคนนี้อย่างรุนแรงป๊อบคิดในใจว่า นี่มันคนทั่วไปชัดๆทำไม ไอ้ขาวมันถึงต้องหอนด้วยล่ะ ป๊อบหันหน้าไปมองไอ้ขาว ที่ด้านนอกของร้าน แต่ปรากฏว่า ในตอนนี้ ที่ตรงประตูของร้าน ถูกยืนล้อมไปด้วยร่างของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเป็นครอบครัว ประกอบไปด้วยพ่อแม่ และลูกอีก2 คน กำลังยืนมองชายคนนี้ ด้วยสีหน้าที่อาฆาตแค้น เลือดสดๆไหลออกมาจากศีรษะของพวกเขาเป็นลิ่มๆบางคน แขนขวาหักบิดผิดรูป จนมีกระดูกทิ่มโผล่มาด้านนอก เด็กน้อยทั้งสอง ศีรษะยุบ จนเห็นสมองสีเหลืองอมแดงด้านใน ป๊อบมือสั่นเทาด้วยความกลัว ค่อยๆกล่าวขอโทษลุงขี้เมาคนนั้น แล้วแกะมือออกช้าๆลุง ทำสีหน้าพอใจขึ้นหลังจากที่ได้รับคำขอโทษ พร้อมกับสั่งว่า
เออ ไอ้กระจอก รู้ตัวก็ดีแล้วไปเอาเหล้ามา
ลุงสั่งอีกครั้ง ป๊อบตอบลุงอย่างเกร็งๆว่า หลังเที่ยงคืนขายสุราไม่ได้นะครับ ขอโทษด้วยครับ
ไอ้ขี้ข้า มึงพูดอยู่กับใคร
ลุงขี้เมาตะโกน พร้อมกับพุ่งตัวมาจะทำร้ายร่างกายเขาเฮ้ยลุง ทำอะไร ปล่อยน้องผมนะ พี่โก้ กลับมาหลังจากเสร็จธุระ พร้อมกับพุ่งตัวเข้ามาห้าม และล็อกตัวลุงคนนั้นไว้ ป๊อปทำการโทรเรียกตำรวจ มาจัดการเรื่องทั้งหมดหลังจากนี้ทันที หลังจากผ่านเหตุการณ์นี้ไป ภายหลัง ได้มีการสืบสวนพบว่า ลุงคนนี้เป็นทหารเก่าชั้นประทวน ที่ดื่มเหล้าเป็นประจำ จนคืนวันนั้นเอง ที่ลุงเองก็ดื่มหนักเช่นเคย แต่ดันขับรถไปชนกับรถของครอบครัวหนึ่ง ที่กำลังเดินทางกลับมาจากสนามบิน จนเสียชีวิตทั้งครอบครัว ตอนนี้ ลุงถูกจับดำเนินคดี ส่วนกลุ่มคุณวังเวง ที่ยืนมองลุงอยู่ที่หน้าประตูในคืนนั้น ก็แวะเวียนมาที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้บ้าง บางวันก็มาร้องไห้ บอกว่าอยากกลับบ้าน แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว มักจะพบว่า วิญญาณกลุ่มนี้จะคอยเดินตามคนที่เมาแล้วขับ เพื่อเอามือปิดตาคนที่เมาแล้วขับรถในละแวกนั้น จนเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ทั้งพิการไปจนถึงเสียชีวิต จนพักหลังๆนี้ เริ่มไม่มีใคร กล้าเมาแล้วขับในหมู่บ้านละแวกนี้อีกเลย และตั้งแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น โก้และป๊อปก็ตัดสินใจเขียนกฎเพิ่มลงไปในสมุดอีกข้อ กฎข้อที่ 9 หากมีคนเมาเข้ามาในร้าน ให้ตรวจดูให้แน่ใจก่อนว่า เขาขับรถมาหรือไม่ ถ้าใช่ ให้ขอให้เขานั่งพักในร้านก่อน หรือหากเขาไม่ยอม ให้กดล็อกประตูแล้วรอจนกว่าตำรวจจะมา มิเช่นนั้น จะมีคุณวังเวงบางคน คอยปิดตาเขา แล้วอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิต